เอาเบิ้งนะ มันเป็น อันนี้เกงกางเกงผู้ชายอ่ะให้หนูนี่ นี่นี่สุดหล่อเท่นี่นี่นี่อ่าอ่านี่อ่ะขอบคุณครับ อันนี้เสื้อผู้หญิงเนี่ยนั่นน่ะ มันมาเป็นผู้ชายเด้ ให้ลูกลาใส่กับบ่ได้แนวแนวนี้นะ อีเมลใช้ได้บ่แนวนี้นะ เบิดเบิดแล้วครับ อันนี้กางเกงเอา ลานี่เอา นี่นี่นี่ นี่ใส่ได้ใส่ได้เออนะเอาไว้ใส่นอนนะนะ อันนี้ให้พี่เน่งใส่นะนี่พี่เน่งใส่ อ่าพี่เน่งใส่เลย อันนี้กระโปรงผู้หญิงนะฮะ อายุน่าจะประมาณสักสิบสี่ปีนะ ใส่แล้วสวยดูดีเฮ้ยแน่นแน่นเอาหนูดูนี่ เอาเอาเอาอยากได้เอาให้เพื่อนนี่เอา
อันนี้โอ้
แม่ก็ใส่ได้เด้แม่น่ะ
นะคะ เอฟ ซี นะคะ
เจ้าสิกล้าใส่กันบ่ล่ะแนวนี้นะ เอาอันนี้เสื้อผู้หญิงนี่ นี่เสื้อผู้หญิงนี่เอานี่หนูหนูนี่เอานี่ เอาเบิดไปบัดนี้ เอาอีเมอีเม อีเมเอาบ่เอาบ่ เบิดแล้วครับ เบิดแล้วมีแต่เสื้อผู้หญิงบัดนี้นะ ไม่เอามันมีเจ้ามาใส่ตัวนี้นี่ไหม เอาซิ่งซิ่ง อ่าเดี๋ยวเราเสือเหลือชุดเดฟชุดสุดท้ายนะฮะนี่ เดี๋ยวใส่ไปไปเที่ยวก็ได้ไผงามๆมาเบิ่งได้นะเบิ่งหน้าตาได้ดู อันนี้ได้ไปแล้วนี่อันนี้รู้ยังไม่ได้บอกอ่าเบิร์ดเกียงตับบัดนี้นะ โอ้ เอาท่านี่ก็เบิร์ดแล้วครับผมบัดนี้ ป้าด ยังเหลืออีกเยอะเหลืออีกเยอะอยู่ เบิร์ดแล้วบอกครับผมเอามาเกือบร้อยโตได้บางอย่างเลย ร้อยโตแปดนาทีเบิร์ดครับโอ้ขายดีดีเสียโอสตอรี่ ใช้เวลาเตรียมประมาณสองชั่วโมงนะฮะหายภายในแปดนาทีนะฮะเสื้อผ้าที่ ชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องได้รับไปเมื่อสักครู่นะฮะเบิร์ดตับ เอาต่อไปกิจกรรมอะไรครับ ร้องเพลงนะฮะอ่าเป็นกิจกรรมร้องเพลงนะฮะ ใครที่เป็น นักร้องนะ เสียงดีหรือว่าเสียงเพี้ยนก็มาได้นะฮะเราจะมาพิสูจน์นะว่าเราจะเสียงดีหรือเสียงเพี้ยนเสียงดีก็ได้รางวัลนะเสียงเพี้ยนก็ได้เหมือนกันนะ
โอ้ขนาดนี้เลยเหรอ ยื่นมือ
น้ำแข็งใสนะแข็งแข็งใสร้านพี่แอนนะครับร้านที่สองนะแจกฟรีนะครับผม ทำเองนะเอ้าคอยเหลือเสืออีกเสืออีกตัวหนึ่งบัดนี้ ลุยวิสตองนะตัวนี้ เหลือลุยวิสตองนะ
ทางนู้นก็แจกไอศครีมแจกน้ำนะคะทาง
เหลือหนึ่งตัวนะสำหรับวัยรุ่นเลย สุดรอสุดรอไปนี่ สุดรอมานั่นเข็มขัดนักเรียนนั่นแหละมานี่ได้มามา มานั่นเข็มขัดลูกเสือน่ะ อันนี้วัยรุ่นเหลือน้อยนะฮะ เหลือตัวสุดท้ายนะเสื้อ สีฟ้านะ อ่ากล้ามากล้าให้เอาเต้นในไอ้เบิ้งคนจักบาทเลยทุก ไฟเอวไฟเอวไฟเอวนั่น นั่นแล้ว
โอเคนุนุปิดปิดเสียงก่อน เอ่อเราจะประกาศนะคะเอาพาหน่อยพานุพาให้หน่อยพาให้หน่อย เอ่อน้องๆที่จะร่วมประกวดนะคะ รางวัลนะคะร้องเพลงแล้วก็ความกล้าแสดงออกของเด็กๆนะคะเรามีรางวัลให้ทุกคนนะ เอ่อตอนนี้มีทั้งหมดที่มารายงานตัวตอนนี้นะคะก็มีเด็กชายอภิชาติศักดิ์แสงนะคะ ร้องเพลงบุญบั้งไฟเดือนหกประชันว่า เด็กหญิงณัฐาณัจจารีนะคะ ณัฐจารีราชปือนะคะหอยใจบั้งไฟแสนหอยบั้งไฟขึ้นมาหลายเลยเนาะ นะเดี๋ยวที่มีรายชื่อนะคะมานั่งรอตรงนี้นะคะลูกนะคะแล้วก็ เด็กหญิงอาริสา ไหลมุกดามุกดานะคะจำปาดงนี่ยังไม่รู้ชื่อเพลงนะแล้วก็เด็กชายคณิตแสงสีสุขนะสรศรียังไม่รู้ชื่อเพลงเหมือนกันแล้วก็ คณิตสอนแสงตรีสุนะคะเด็กท้องนานะคะเดี๋ยวนั่งรอนะทุกคน เงินรางวัลแล้วนะทุกคนเดี๋ยวประกาศตอนนี้ก่อนนะคะ เอ่อเงินรางวัลรางวัลที่หนึ่งนะคะรางวัลที่หนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ รางวัลที่สองหนึ่งพันบาทนะคะ รางวัลที่สามแปดร้อยบาท รางวัลที่สี่รางวัลที่ห้ารางวัลละห้าร้อยบาทนะคะใครสนใจนะคะก็อ่าฮะ ฮะเอามีเนื้อเพลงให้ไหมเนื้อเนื้อเพลงเหรอ มาพิมพ์มาได้ไหม เปิดเพลงหาเดี๋ยวหาเพลงก่อนทุกคนตอนนี้มีเงินรางวัลทุกคนนะคะทุกคนที่ร่วม กล้าแสดงออกนะทุกคนนะ กรรมการ กรรมการมีอิสระมีเสือ เอาไหม รุ่นใหญ่เหรอรุ่นใหญ่ แต่รุ่นคุณยายเอาวันเด็กอ่ะ เดี๋ยวคุณเดี๋ยวเรื่องวันนี้วันเด็กๆนะวันนี้ผู้ใหญ่ก็ต้องทำตัวเป็นเด็กๆเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้ อ่ะเด็กหนวดมาสั่นว่า โอเคเดี๋ยวแอดมินเตรียมรางวัลที่หนึ่งให้ด้วยนะแล้วก็เสื้ออ่าเสื้อเรา
ข้าวเหนียวหนึ่ง
ห้าห้าห้ารางวัลเอาเสื้อขนมซองมาเตรียมไว้เลย อ๋อเสื้อน่ารักนะเนี่ย ขา อ๋อชื่อหนูหนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
สวัสดียายสมรสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ นี่ไง ใครสมัครหางเครื่องนี่ไง
นักร้องคนไหนมีแดนเซอร์นะแดนเซอร์ก็ได้รางวัลด้วยนะทุกคน นะวันนี้เราแจกเป็นแจกนะได้เป็นได้นะ
นี่ไงแดนเซอร์
นะเด็กชายดำพูดแล้วว่าเจ็บขาเจ็บขา
นี่ไงแดนเซอร์ ไม่ร้องสิยายจะเป็นแดนเซอร์ให้
อ่ะ เดี๋ยวเตรียมเตรียมเตรียมของรางวัลไว้นะคะ
อันนี้ก็เด็กๆอ่ะเด็กไม่มีฟันอ่ะเออ
อ่ะอีกสิบนาทีเราจะเริ่มการประกวดนะคะทุกคน
เด็กเหลือฟันน้อย
นะเป็นกิจกรรมเล็กๆตรงลานปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ
จะเป็นแดนเซอร์ให้ไง
อันนี้ยังไม่ได้แจกสักคนเลยนะเกณฑ์ยังไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ยแต่วันนี้ขอขอบคุณมากนะคะท้องฟ้าที่ไม่แดดนะคะเราลานโล่งเลยขอบคุณมากๆไออีกสิบนาทีนะคะติดต่อเลยนะคะ แอดมินมาจัดของด้วยของรางวัล เอาเกียร์มาดีๆนะนะเสียงมันขาด
เยอะมากวันนี้นะคะ
น้องน้องคณิตลืมน้องชื่อเพลงนะ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณเอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้า
น้องคณิตแสงสีสุขแจ้งชื่อเพลงที่เบานุนะคะตรงเครื่องเสียงได้เลย